คลิปนี้ผมจะพาท่านมาชมความงามและรู้จักกับวิหารเทพวิทยาคม สถานที่ท่องเที่ยวเชิงศาสนา ณ วัดบ้านไร่ ตำบลกุดพิมาน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ภายหลังจากการมรณภาพของพระเทพวิทยาคม หรือหลวงพ่อคูณปริสุทโธ เจ้าอาวาสวัดบ้านไร่ เกจิชื่อดังของเมืองไทย ที่มีลูกศิษย์มากมายที่ให้ความเคารพนับถือ หลักธรรมคำสอนของท่านยังคงเป็นหลักธรรมประจำใจ ที่ใครต่อใครต่างยึดถือและปฏิบัติมาจนถึงปัจจุบัน หากแต่มรดกทางภูมิปัญญาอีกอย่างหนึ่งที่ท่านได้ทิ้งไว้ให้กับพวกเรา นอกเหนือจากวัดบ้านไร่และพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อคูณปริสุทโธแล้ว หากแต่ยังมีวิหารเทพวิทยาคม มรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าที่สร้างขึ้นจากปณิธานของตัวท่านเอง ความสวยงามและโดดเด่นของวิหารเทพวิทยาคม เห็นจะหนีไม่พ้นการรังสรรค์อันแสนงดงามของศิลปะแทบทุกแขนง มีลักษณะเป็นอุทยานธรรมกลางบึงน้ำขนาดใหญ่ อาคารทรงกลม มีทั้งหมดสี่ชั้น ไม่รวมชั้นใต้ดิน ซึ่งแต่ละชั้นมีความสวยงามและน่าสนใจแตกต่างกันไป ชั้นใต้ดินของวิหารเทพวิทยาคม ชั้นใต้ดินของวิหารเป็นส่วนจัดแสดงและให้ผู้ชมได้เลือกรับของที่ระลึกจากเงินทำบุญของท่านผู้เข้าชมเอง บรรยากาศโดยรอบจัดตกแต่งให้เสมือนท่านได้อยู่ใต้ท้องนทีอันศักดิ์สิทธิ์หรือโลกใต้บาดาล ชั้นที่หนึ่ง ภาพพุทธประวัติและต้นโพอธิษฐาน ความงามสุดแล้วแต่ปัจเจกมอง แต่ความหมายยิ่งใหญ่แห่งพุทธประวัติคงอยู่ชั่วกาลนาน ชั้นที่สองโดยรอบนำเสนอเรื่องราวของพระวินัยปิฎกและวิวัฒนาการของพระพุทธศาสนาหลังจากพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน อาทิศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ และเรื่องราวของนิกายต่างๆที่เกิดขึ้น จากการตีความพระวินัยและพระธรรมคำสอนในหลากหลายแง่มุม ส่วนพื้นที่สงบเงียบตรงกลางนั้นเป็นพื้นที่โล่งให้สาธุชนได้อธิษฐานจิตเพื่อเป็นกุศลแก่ตนเอง ชั้นสามเป็นเรื่องราวของพระธรรมปิฎก พระธรรมขันธ์ จิตรกรรมวิจิตรบนเพดานชั้นสามเป็นใบโพธิ์มากกว่า แปดหมื่นสี่พัน ใบ เพื่อสอดแทรกคำสอนเรื่องราวของความเพียรเรียนรู้พระธรรม และยังเป็นเครื่องเตือนใจพุทธศาสนิกชนว่าพระองค์มิได้มุ่งแต่ถ่ายทอดแก่นพระธรรมตามที่พระองค์ทรงตรัสรู้หากแต่สั่งสอนพระธรรมตามจริตของผู้สดับธรรมนั้นๆด้วย ดังนั้นพระธรรมของพระพุทธเจ้าทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นั้นเพื่อสั่งสอนผู้คนตามจริต ซึ่งจริตของแต่ละปัจเจกนั้นมิได้เหมือนกัน เป็นแบบแผนเดียวกัน การเผยแผ่พระธรรมจึงไม่ได้มุ่งแต่เพียงเผยแผ่แก่นด้วยวิธีเดียว แต่วิธีในการเผยแผ่ต่อแต่ละบุคคลก็มีความสำคัญในการที่จะทำให้บุคคลนั้นๆเข้าใจซึ่งพระธรรมด้วย ชั้นดาดฟ้าวิหารเทพวิทยาคม เป็นชั้นบนสุดของหอเทพวิทยาคม ประดิษฐานพระพุทธรูปและรูปหล่อหลวงพ่อคูณปิดทองคำ มองสู่เบื้องล่างเพื่อประสาทพรแก่สาธุชนชั่วกาลนาน นอกจากนี้บริเวณรอบๆวิหารเทพวิทยาคม ยังมีเทพพญาสัตว์ต่างๆให้ได้ชมกัน เพื่อเป็นปริศนาธรรมให้ค้นหา เช่นพญานาคเปรียบเสมือนโอบอุ้มธรรมะของพระพุทธเจ้า สะพานพญานาคคือทางเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับโลกธรรมะ เทพจำแลงสุนัขสามหัวเฝ้าประตูนรก แต่ละตัวมีชื่อว่าอนิจจัง ทุกขัง และอนัตตา ซึ่งมีความหมายแห่งการปล่อยวาง พญาแร้งสะท้อนให้ระลึกถึงกิเลสที่ชอบซุกอยู่ในใจคนมากที่สุดคือ โลภะ โทสะ และช้างเอราวัณเป็นต้น ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ต้องมาสัมผัส วิหารเทพวิทยาคมประกอบขึ้นด้วยโมเสกมากกว่า ยี่สิบ ล้านชิ้น และใช้แรงงานชาวบ้านเป็นผู้ติดอย่างละเอียดด้วยจิตศรัทธาและสมาธิ เพราะหนึ่งวันหนึ่งคนสามารถติดเซรามิกโมเสกชิ้นเล็กที่สุด เท่าเม็ดถั่วเขียวได้เพียงไม่เกินหนึ่งตารางเมตร อย่างไรก็ตามสำหรับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนที่สนใจเข้าชม ให้ส่งหนังสือแจ้งความจำนงพร้อมจุดประสงค์ในการเข้าชมล่วงหน้าหนึ่งสัปดาห์ เพื่อให้เจ้าหน้าที่และทีมงานมัคคุเทศก์น้อย จัดสรรเวลาและเตรียมความพร้อมอำนวยความสะดวกในทุกด้าน โดยจะเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา นี่ก็เป็นความงามบางส่วนเท่านั้นนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านเช่นเคยครับที่เข้ามารับชมและรับฟัง